หรือแบบเป็นทางการแล้ว
สำนักงานปปชจับมือสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดขอนแก่น จัดอบรมเครือข่ายต้านการทุจริตคอร์รัปชันที่ราชาวดีรีสอร์ทแอนด์โฮเทล เปิด ห้า เหตุผลทำไมถึงต้องเลือกที่นี่เป็นสถานที่จัดประชุมสัมมนาค่ะ หนึ่ง การบริหารจัดการตามหลัก Social Distancing ตามเกณฑ์กรมอนามัยกำหนด สอง ทำเลดีใกล้สนามบินที่จอดรถสะดวกสบาย สาม พนักงานบริการดีบริการด้วยใจ สี่ ห้องประชุมสัมมนามีความพร้อมทั้งไอทีและอุปกรณ์ต่างๆ ห้า ห้องพักสะอาดมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน เปิดทีวีในห้องพักมีช่อง สิบเอ็ด เอ็น บี ที ที วี อีสาน ที่จะทำให้คุณไม่พลาดข่าวสารในท้องถิ่นอีกด้วยค่ะ ยังมีโรงแรมอีกหลายแห่งนะคะที่พร้อมให้ท่านเลือกเป็นจุดหมายปลายทางของการประชุมสัมมนาเรารอท่านอยู่ค่ะ
Alright, alright, alright.